สวัสดีครับวันนี้พบกับผมคำปักอีกเช่นเคยนะครับกับรายการเกษตรง่ายๆทำได้จริงครับ ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์เรียนรู้วิจัยและพัฒนาไส้เดือนนะครับเพื่อการเกษตรและสิ่งแวดล้อมคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาสาธิตการเลี้ยงไส้เดือนดินของเรานะครับ ครับวัสดุและอุปกรณ์ในการเลี้ยงไส้เดือนดินของเราก็จะมี1นะครับไส้เดือนก็ สามารถเลี้ยงได้ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ AF หรือว่าพันธุ์ไทเกอร์นะครับสามารถเลี้ยงได้เลยหาซื้อได้ตามนี่แหละครับหมวดดินและปุ๋ยคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับผมอันดับ2นะครับก็จะเป็น กะละมังนะครับง่ายๆนะครับนี่หรือว่า เราจะเลี้ยงในบ่อซีเมนต์ก็ได้นะครับแต่ว่าของเราเป็นรายการเกษตรง่ายๆทำได้จริงนะครับเราต้อง ทำง่ายๆแต่ว่าได้จริงนะครับนี่ก็กะละมังครับก็จะพิเศษหน่อยก็คือเจาะรูข้างใต้นะครับเพื่อว่าเวลาเรารดน้ำไส้เดือนนะครับน้ำจะได้ หยดลงมานะครับแล้วต่อไปก็จะกลายเป็นน้ำหมักมูลไส้เดือนนะครับ ครับแล้วก็มาดูวัสดุในการเลี้ยงนะครับก็จะมีดินนะครับแล้วก็มีมูลสัตว์ แล้วจะมีแกบนะครับแกบดำนะครับหรือว่าแกบเผาแล้วก็มีเศษผักตามบ้านเรานะครับวัสดุอุปกรณ์ของเราก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในการเลี้ยงไส้เดือนดินของเรานะครับครับผมต่อมาเราก็จะ มาถึงขั้นตอนในการผสมนะครับวัสดุในการเลี้ยงไส้เดือนของเรานะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็นำส่วนผสมต่างๆนะครับที่เรามีมาผสมกันนะครับโดยที่ใช้อัตราส่วนนะครับดิน3ส่วนปุ๋ย2ส่วนแล้วก็ แกบเผานะครับ1ส่วนนะครับนี่1ส่วนเลยผสมให้เข้ากันนะครับ ถ้ามันยังน้อยอยู่ก็สามารถผสมไปได้อีกนะครับตามอัตราส่วนที่บอกเลยนะครับ ก็คือไส้เดือนเราก็หาซื้อได้นะครับตามฟาร์มต่างๆหรือว่าคนที่ขายปลีกนะครับหรือว่าถ้า แน่นอนเลยนะครับที่จะได้ก็คือมาตรงนี้เลยนะครับหมวดดินและปุ๋ยนะครับมีแน่นอนนะครับไส้เดือน ในราคาที่เป็นกันเองนะครับ เราก็จะได้ ดินนะครับขั้นตอนต่อมาเราก็นำไส้เดือนนะครับมาโรยก่อน เราจะใช้ไส้เดือนอันนี้จะเป็น AF นะครับนี่ เราใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ นำเศษผักนะครับ เศษผักของเรา ข้อควรระวังก็คืออย่าใส่เศษผักเยอะนะครับเพราะว่าจะทำให้ดินที่เราเลี้ยงนะครับมันร้อนนะครับทำให้ไส้เดือนอยู่ไม่ได้นะครับ โรยหน้าก็พอนะครับ ประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปเราก็รดน้ำนะครับ น้ำ ก็พอแฉะๆนะครับ เพราะว่าถ้าชื้นเกินไปไส้เดือนก็จะออกจากกะละมังของเรานะครับอันนี้ก็เป็นตะกร้านะครับเพราะว่าทำไมถึงมีตะกร้านะครับเพราะว่าตะกร้านี้จะช่วยป้องกันศัตรูของไส้เดือนดินของเรานะครับก็จะมีเกี่ยวกับจิ้งหรีดนะครับหรือว่าจะเป็นหนูประมาณนี้นะครับก็จะช่วยป้องกันได้นะครับครับสำหรับการดูแลไส้เดือนดินของเรานะครับก็คือ1นะครับนำไปไว้ในที่ร่มนะครับที่มีอากาศผ่านตลอดนะครับ2นะครับก็คือมันดูแลรักษาความชื้นให้กับไส้เดือนดินของเรานะครับเพราะว่าไส้เดือนก็ ชอบในพื้นที่ที่มีความชื้นนะครับ เมื่อเวลาผ่านไป 30-45 วันแล้ว เราก็จะมาเก็บผลผลิตของเรานะครับทริคง่ายๆนะครับ ก่อนที่เราจะเก็บผลผลิตของเรา เราก็จะไม่รดน้ำก่อนสัก 1-2 วันนะครับ เพื่อให้มูลไส้เดือนของเราแห้ง แล้วก็มีความร่วนซุยนะครับ สามารถเก็บเกี่ยวได้ง่ายนั่นเองสำหรับอุปกรณ์ในการเก็บผลผลิตปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนของเรานะครับ ก็จะมีตะแกรงนะครับ นี่เอาไว้ร่อนนะครับร่อนนั่นเอง แล้วก็มีเครื่องนะครับ ถ้าใครมีทุนก็สามารถใช้เครื่องได้นะครับ เครื่องนี้ก็ทำเองนะครับ โดยที่ราคา1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครมีทุนก็สามารถทำได้นะครับ เราก็มาดูขั้นตอนในการเก็บผลผลิตของเราเลยนะครับ นี่นะครับตะกร้าที่เราซื้อไว้ เราก็นำ ดินไส้เดือนของเราครับมาโรยข้างบน แล้วก็ร่อนนะครับ ต่อไป วิธีการร่อนก็ง่ายๆนะครับร่อนแบบนี้เลย การร่อนก็คือเราจะแยกไส้เดือนออกนะครับ เพราะว่าไส้เดือนเราก็สามารถนำไปเลี้ยงต่อได้นั่นเอง ปุ๋ยมูลไส้เดือนก็มีธาตุอาหารที่ เหมาะสมสำหรับพืชนะครับ ก็สามารถ เอาไปใส่ปลูกผักก็ได้นะครับ ผักสวนครัวเมื่อเราแยก มันจะเป็นก้อนขนาดใหญ่นะครับ ตรง ลงมาตรงนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กนั่นเองนะครับ นี่เลย ครับผม เราก็ได้แล้ว ปุ๋ยมูลไส้เดือนของเรานะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลย นี่นะครับได้แล้ว พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนดินของเรานะครับ ก็จะมี 1 ดิน นะครับ ดินหมักมูลไส้เดือนนะครับ ก็ สามารถนำไปโรยแปลงปลูกผักของเราได้เลยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ โดยไม่มีผลข้างเคียงต่อพืชนะครับ2นะครับน้ำหมักมูลไส้เดือนก็คืออัตราส่วนการใช้ก็คือ1ต่อ20นะครับ สมมติว่าอันนี้1ลิตรนะครับ ก็ผสมน้ำอีก20 ลิตรนะครับ ก็สามารถนำไปฉีดพ่นหรือว่าลดราดโคนลำต้นได้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนดินของเรานะครับ ถ้าใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่หมวดดินและปุ๋ยของคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ หรือว่าสามารถ ติดต่อได้ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมกับรายการเกษตรง่ายๆทำได้จริงของเรานะครับ หวังว่าทุกท่านจะติดตามและรับชม EP ต่อไปของเรานะครับ ขอบคุณครับ